A Betta Farm สวัสดีครับ การ PACK ปลากัดหน้าร้อนควรทำอย่างไร ทำไมต้องถ่ายคลิปไว้ ในวันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องปลากัดนะครับ ซึ่งตามคำแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ หากปลาเป็นอะไรเนี่ยนะครับ ปลาตายหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะได้ชดเชยให้นะครับ ถ้าไม่มีวิดีโอก็จะไม่ได้ชดเชยให้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงความจริงใจต่อกันนะครับ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ เพราะว่าปกติปลากัดเนี่ยนะครับ เราก็จะรับประกันกันนะครับว่าจะต้องยังไม่ตายนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาในกล่องจะเป็นอย่างไรนะครับในกล่องมีปลากี่ตัว แล้ว PACK มาดีไหม ปลาในกล่องจะมีสองตัวนะครับ อันนี้ทางไปรษณีย์ไทยนะครับ ส่งมา ก็ถือว่าเร็วนะครับ ส่งเมื่อวานนะครับ วันนี้ได้รับแล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูแลพวกผมนะครับ ก็ต้องขอบคุณไปรษณีย์ไทยนะครับ ที่ดูแลปลากัดระหว่างการขนส่งอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะแกะเลยนะครับครับ ก็ PACK มาดีครับ ในกล่องนี้มีสองตัวนะครับ ตอนนี้หน้าร้อนนะครับ ก็โฟมนะครับ โอ้โห ดีมากเลยนะครับ ทั้งสองชั้นนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ปลาสองตัวนะครับ ห่อมาอย่างดีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ห่อไว้นะครับ ก็ถือว่าทั้งกันกระแทกกันความร้อนนะครับ เพราะอากาศเมืองไทยตอนนี้ร้อนมากนะครับ ห่อมาดีมากครับ แข็งแรงนะครับ กันได้ดีทั้งกระแทกแล้วก็ความร้อนนะครับ ถ้าคำนวณคร่าวๆก็น่าจะปลอดภัยนะครับ ปลาน่าจะปลอดภัย โอ้โห สุดยอดครับ ยังมีอีกชั้นหนึ่งครับ ฟลอยด์นะครับ ป้องกันความร้อนนะครับ การเซฟปลาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเคลมได้เนี่ยนะครับ แต่จริงๆเรา ในฐานะผู้ซื้อนะครับ เราก็ไม่อยากเคลมนะครับ ผู้ขายก็ไม่อยากเคลมนะครับ เราอยากได้ ปลาที่มีชีวิตนะครับ เพราะเราซื้อมาเลี้ยงนะครับ ครับ นี่ก็แพ็คมาดีครับ แพ็คมาดี เราแกะเราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปจับโดนถุงนะครับ นี่ Yellow Back นะครับ ตัวผู้ ปลาแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลย ผมใส่ ไว้ในน้ำนะครับ ผมจะแช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อป้องกันปลาน็อกน้ำนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ แพ็คมาดีครับ คือถึงแม้ว่าจะเคลมได้นะครับ แต่ทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็ อยากได้อยากให้ปลาปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้น การแพ็คดีๆช่วยได้มากนะครับ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการเคลมนะครับ แล้วก็ได้ปลาตัวที่เราอยากได้นะครับ ครับ นี่เป็นฟอยล์ กัน ความร้อนนะครับ ดีมากครับ เซฟปลาได้ดีเลยนะครับ คือ อ่าการถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยนะครับ ก็เป็นการแสดงความจริงใจทั้ง ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ผู้ขายถ้า เขาเห็นปลาเขาตายนะครับ เขาก็ยินดีที่จะ เคลมให้เรานะครับ แล้วก็ ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ นี่เป็น Yellow Back ตัวเมียนะครับ ก็จะอยู่อีก กะละมังหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ น้ำในกะละมังนะครับ ผมใส่ ใบหูกวางนะครับ แล้วก็ ใช้เกลือปรับสภาพน้ำไว้นะครับ เตรียมไว้รอเขานะครับ น้ำจะตื้น น้ำจะตื้นเนี่ยนะครับ ช่วยเซฟปลาเวลาขนส่งนะครับ เขาอาจจะเหนื่อยโดนกระแทก มานะครับ เดินทางมา ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้น้ำลึกๆ เขาก็จะว่ายขึ้นว่ายลงนะครับ ปลาก็จะเหนื่อยมาก แต่ถ้าเราใส่น้ำตื้นหน่อยนะครับ เขาก็จะอยู่ พื้นเนี่ยนะครับ ตอนที่มาเหนื่อยๆ แล้วก็ขึ้นลง นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นปลาก็จะ ไม่ต้องเหนื่อยหนักนะครับ นี่ก็เป็นการเซฟปลาอย่างหนึ่ง ทำให้ปลาเราฟื้นเร็วนะครับ ก่อนที่จะ นำเข้าไป ใส่ตู้โชว์หรือว่าเอาไปเลี้ยงใน แหล่งเลี้ยงต่อนะครับ ที่มีน้ำลึกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเซฟปลาวิธีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ขนส่งมาถึงเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการ แช่น้ำนะครับ แช่ถุงปลาไว้ในน้ำเนี่ยนะครับ อาจจะช่วยให้น้ำข้างนอกกับข้างในถุงนะครับ อุณหภูมิเท่ากัน เมื่ออุณหภูมิเท่ากันเนี่ยนะครับ เวลาเราปล่อยปลาเนี่ย ปลาจะไม่น็อกน้ำนะครับ คือถ้าอุณหภูมิต่างกันมาก บางครั้งเขาน็อกนะครับ ตายเลยนะครับ หรือว่า ก็ฟื้นยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราเซฟดีกว่านะครับ อาจจะต้องรอเวลากันนิดนึงนะครับ สัก สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาปล่อยกันนะครับ เดี๋ยวรอเวลานะครับ สิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีผ่านไป ได้เวลา สิบห้านาทีแล้วนะครับ ผมจะปล่อยปลาลง ในน้ำที่เตรียมไว้นะครับ เพื่อให้เขาอยู่ที่นี่นะครับ จนถึง ตอนเย็นนะครับ มีเวลาก็จะ มาเอาเขาขึ้น โหลอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ให้อยู่ในนี้ไปก่อนนะครับ นะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ Yellow Back นะครับ เบดเหลืองนะครับ สวยครับ เป็นปลาที่ ได้จากการประมูลนะครับ ต้องสู้ราคานะครับ อยากได้ปลาสวยก็ต้องสู้ราคาครับ ครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ทำต่อได้เลยนะครับ ครับ ก็ เป็นวิธีการนะครับที่ เราจะ นำลูกปลานะครับที่ได้จากการขนส่งนะครับ เอาออกมา สู่ภาชนะเพาะเลี้ยงได้อย่างปลอดภัยนะครับ อันนี้ปลาทั้ง สองตัวก็ปลอดภัยดีครับ ครับ เดี๋ยวให้ท่านได้ชมนะครับเนี่ยนะครับ สียังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ ก็เหนื่อยนะครับ จากการเดินทาง นี่ขนาดปลานะครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับ สวยนะครับ ผมเห็นละนะครับ นี่ก็เป็น ตัวเมียนะครับ สดใสดีทั้งคู่ครับ ครับ ยินดีต้อนรับสู่ A Betta Farm ครับ ทั้งสองเลยนะครับ ยินดีครับ ครับ ก็หากท่านชื่นชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องราวดีๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ ท่านคงได้เห็นแล้วนะครับว่าการ PACK ปลากัดหน้าร้อนนะครับ ควรทำอย่างไร ที่จะสามารถเซฟปลาได้นะครับ เท่าที่ผมแกะ กล่องปลากัดกล่องนี้นะครับ ปลาเนี่ยน้ำปลายังเย็นอยู่นะครับ เป็นอุณหภูมิปกตินะครับ ซึ่งวิธี PACK แบบนี้ก็ ถือว่าดีเลยนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ
เป็นเรื่องราวดีๆจาก A Betta Farm ที่นำมาฝากทุกท่าน หากท่านชื่นชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันกับทุกท่านในตอนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ